นี่คือ Alpaka Elements Tote ไซส์ L ความจุ ยี่สิบ ลิตร มีช่องด้านหน้า และช่องด้านหลัง ช่องด้านหน้าเป็นแม่เหล็ก ช่องหลักเป็นแม่เหล็กติด สอง จุด ด้านในจะเป็นผ้าสีเทา ซึ่งรุ่นเดิมจะเป็นผ้าสีส้ม ด้านในจะเป็นช่องใส่โน้ตบุ๊กโดยเฉพาะ ซึ่งสามารถใส่โน้ตบุ๊กขนาด สิบหก นิ้วได้ นี่คือโน้ตบุ๊ก Air เอ็ม ทู ขนาด สิบสาม นิ้ว สามารถใส่ได้สบาย มีช่องใส่ขวดน้ำสองข้าง มีช่องเล็กใส่ของสองช่อง สามารถใส่ iPad mini ได้ อีกช่องหนึ่งจะใส่เป็น power bank นะ พร้อมใส่ชาร์จ ช่องตรงกลางก็ใส่ของทั่วไป อันนี้จะใส่เป็นกระเป๋า Alpaka Vertex Pouch นะ ช่องข้างหน้าใส่ iPad mini ได้ สามารถปิดแม่เหล็กได้ด้วย ช่องข้างหลังก็ใส่ iPad mini ได้เหมือนกัน มีที่เสียบ carabiner และพวงกุญแจ สี่ จุด เดี๋ยวก็จะเอา carabiner ที่เป็นขาตั้ง MagSafe ของ Ulanzi เอ็ม เอ สามสิบ มาแขวนไว้ ซึ่งตัว carabiner อันนี้นะ มันจะเป็น MagSafe ที่เราสามารถนำมาแปะกับโทรศัพท์ได้แบบนี้ แล้วเราก็สามารถกางขาออกได้ วางได้อย่างนี้ เป็น carabiner ของ Content Creator เลยนะ มีประโยชน์แล้วก็สวยด้วย เดี๋ยวไปดูเปรียบเทียบขนาดกัน นี่คือขนาด Alpaka Elements Tote Size S และนี่คือไซส์ M
และนี่คือไซส์ L ถ้าเรียงกันสามขนาดนะฮะ มันก็จะใหญ่ประมาณเนี้ยครับ คุณก็สามารถเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ที่คุณจะใช้ได้เลยฮะ มีให้ครบขนาดนี้ ซื้อเลย
Alpaka Elements Tote Size L สามารถซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo ดอท คอม สแลช ช็อป หรือถ้าใครถนัด Shopee Lazada TikTok Line Shopping ก็สามารถพิมพ์ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ แต่ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นให้ทักมาที่ ไลน์ at ilovetogo เผื่อช่วงนั้นมีโปรโมชั่นอยู่ แอดมินจะจัดโปรโมชั่นให้คุณได้ค่ะ ทักมานะ